ครับผมก็เป็นการไปโปรโมทหนังเรื่องนี้แหละครับที่วันนี้ก็รู้สึกเป็นครั้งแรกแล้วก็คือจริงๆผมเป็นคนที่แบบว่าแพ้มุกแบบอะไรที่มันเดาทางยากอะไรเงี้ย
เออ
ขำขำตายเลยครับ ในบนเวที
ก่อนก่อนที่จะขึ้นเวที เราได้เตรียมใจไว้ไหมว่าเราจะต้องไปเจออะไรแบบ
ไม่รู้อะไรเลยครับ ตอนไปก็คือไปไปอีกทีก็คือ เขาบอกว่าเออเนี่ยต้อง อ่าต้องท่องกลอนลิเกด้วย แล้วก็ต้องแสดงกับเขาครับผมก็เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์เลยเซอร์ไพรส์มาก
เออ ก่อนที่จะรู้ว่าจะต้องไปแสดง เราต้องมีการรำแอบซ้อมอยู่ที่บ้านไหมคะ
เออเตรียมตัวไหม
อ๋อไม่ไม่ได้เตรียมตัวขนาดนั้นเพราะเราไม่รู้อะไรเลยครับผมตอนไปโชว์
ไม่ถึงขนาดนั้นนะ เออ เคยดูลิเกมาก่อนหน้านี้ไหมคะ
เคยดูครับเคยดู
ตอนตอนเด็กๆไหมคะหรือว่า
ตอนเด็กๆด้วยครับเพราะแบบเมื่อก่อนย่าก็เปิดให้ดูด้วย
อืม
แล้วแล้วแบบนี้เราจัดระเบียบร่างกายตัวเองไหมเพราะปกติเราเล่นแต่บาส
เออ
ก็ ก็ไม่โปรขนาดนั้นครับผมก็ยังเก่งๆอยู่ครับตอนเล่นครับ
เก่งๆ ตอนนั้นใครเป็นคนฝึกซ้อมครับตอนที่ขึ้นเวที
โอ้โหไม่เลยครับเขาแค่บอกว่าเออเขาให้ทำอะไรเราก็ทำตามเฉยๆคือไม่มีมุกไม่มีไม่มีสคริปต์เตรียมด้วยครับผม
ทำยังไงขึ้นไปไปยังไงก็เป็นอย่างนั้นเลยเหรอ
ใช่ก็คือเขาส่งอะไรมาให้เราก็ต้องเล่นอะไรเงี้ย
อืม
คือเขาแต่พวกนั้นคือเขาเก่งมากๆด้วย
อืมเราต้องทำตัวยังไงคะอยู่บนเวทีเราต้องแบบเก่งๆเก่งๆไหมคะ
อ๋อผมขำอย่างเดียวเลยครับไม่ได้ทำเลย
เออเออแฟนๆว่าไงอ่ะ feedback หลังจากที่เป็นพระเอกสุดหล่อในชุดดำ
อ๋อแฟนๆก็บอกว่าอะไรใหม่ๆครับผม
อะไรใหม่ๆแฟนๆเขาว้าวไหมคะ
ก็ว้าวด้วยขำด้วยอะไรเงี้ยก็ถือว่า
อืม
ได้คลายเครียดแล้วกัน
อืมติดใจไหมคะเห็นหมุนตัวรอบสองรอบอยู่บนเวทีติดใจไหมคะ
หมายถึงอะไร
ติดใจไหมคะกับการเล่นลิเก
ใจไหมอยากแบบ
อ๋อติดใจไหมผมจริงๆผมเป็นคนแบบชอบเล่นมุกอะไรอย่างนี้แบบว่าคือชอบดูเขาเล่นด้วยครับผมก็ชอบและสนุกมาก
เอ อ เออ เออ แต่สิ่งที่คนก็ว้าวเหมือนกันนะคะ ก็เรื่องมาลัย
เออมาอะไร
ๆอ๋อ
อะไรในใจ
เออ เอ
เออ
อ
ครับผมก็มาลัยคือได้เยอะมากครับผมจนแบบว่าลุกเกือบไม่ขึ้นต้องให้คน
เออ
อื
มาช่วยดึงไว้
มลุกไม่ขึ้นเลยทีเดียว
ใช่ครับคือไม่ได้หนักแบงค์นะหนักเหรียญเหรียญสิบ
<laughs> มีเหรียญด้วย
มีเหรียญด้วยครับ
เขาทายว่าเป็นหลักแสนเลย
อ่าก็ไม่รู้ถึงหรือเปล่ายังไม่ได้แกะเลยครับยังอยู่ที่เดิมเลยครับตอนนั้น
ยังไม่ได้แก่เนาะ เห็น
กลับไปต้องกลับไปนั่งนับเลยไหม
ก็ดูก่อนเลยกันครับคือแล้วแต่ feel
รอบหน้าน้องมีนก็จะไปเวทีหมอลำใช่ไหมคะ
เออ
ครับ
มีโอกาส
อ๋อถ้ามีโอกาสครับถ้ามีโอกาส
เออ
พี่แจ็คลองสอนดิ
แล้วหนูชอบหมอลำไหม
มีมีใครบ้างนะหมอ
ที่ลำไย
มีลำไยไหทองคำอะไรอย่างเงี้ยสามารถเป็นปักแพงอุ้ยอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ อุ้ยแสดงว่าชอบหมอลำใช่ไหม
เราลองสอน ลองสอนน้องลองสอน
เออ เคย เคยร้องเพลงแบบหมอลำไหมคะ
เออลองสอน
ไม่
ไม่เคย
น้องดู
เคย
อ่ะสักเพลงพี่แจ๊คขาสักเพลงสักเพลงหนึ่ง
บอกว่าอยากออกหมอลำ
อ่าอ่าอ่า
เออ
ฟังพวกพี่เยอะเลย
เออ
แต่ไม่เอาจริงๆหนูอยากจะไปแบบ
ไม่จริงๆถ้ามีโอมีโอกาสก็อยากอยากลองอยากอะไรอย่างเงี้ยผมก็จริงๆแบบว่าไม่ได้ปิดกั้นเลย
แล้วแล้วเอวหนูดีไหม
ก็ มีปวดหลังตอนเล่นกีฬาบ้าง
แบบว่าเต้นได้แบบ
เราต้องเต้นได้นิดหน่อย
อะไรใหม่ๆ
อะไรใหม่ๆครับผม
จะมาวันงานกาล่าวันนี้พี่กระทิงได้ให้ส่งกำลังใจอะไรมาให้หรือยัง
แล้วผมเขาก็ส่งดอกไม้มาครับแล้ววันนี้ก็ผมก็ส่งกำลังใจให้เพราะวันนี้เขาแข่งไงผมไม่ได้ไปแข่ง
อ๋อ
จริงๆต้องแข่งด้วยกันครับวันนี้
อ๋อวันนี้มีแข่งบาสด้วยเหรอ
วันนี้มีแข่งบาสครับผมหนึ่งทุ่มหนึ่งทุ่มน่าจะแข่งแล้วมั้ง
มีที่มา
ใช่ตอนนี้สกอร์ตอนนี้สกอร์เท่าไหร่ยังไม่รู้เลยครับตอนนี้
ไม่แข่งกันแล้วเออ เออ วันนี้พี่กระทิงเป็นไงบ้างคะหมายถึงว่ากับการเตรียมตัวการแข่งขันต่าง
ครับผมก็สำหรับผมใช่ไหมครับ
ๆอืม
ก็สำหรับผมก็จริงๆก็ ปกติจะไม่ไม่ค่อยได้ซ้อมครับก็ไปแข่งเลยอะไรเงี้ยแต่ช่วงนี้ก็ได้ซ้อมนะครับก็ถือว่า
อืม
อ่า ก็แข็งแรงขึ้นแล้วก็มั่นใจในฟอร์มตัวเองมากมากขึ้น
อืม
อ้าวแต่เมื่อก่อนที่เราไม่ได้ซ้อมแล้วเราไปแข่ง
ใช่ครับแบบนั้นเลย
มันได้เหรอหมายถึงว่าเพราะว่ามันเป็นเล่นเป็นทีมไง
เราเซียนนะแต่แข่งมาแล้ว อืม
ใช่เล่นเป็นทีมแม้แต่ผมก็ไม่รู้ว่าผมเล่นได้ไงเหมือนกันแต่ก็เล่นได้
อ๋อเหรอ
นี่คืออะไร
ความสวรรค์ไหมคะ
อ๋อพรแสวงครับ
เอ
ก็เหรอ
พรแสวง
อ
ช่วงนี้
ไม่ได้ ไม่ลง ไม่ลงครับ
เราเห็นกระแสข่าวกับพี่กระทิงบ้างไหมที่เขา
ก็เห็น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 
เออ ที่เขาจับแบบจับคู่แบบเราตามติดชีวิตกันแล้วกัน
ก็จริงๆถ้าคนแบบว่ามาถามเนี่ยผมก็ตอบตลอดว่าทีมีนเฮ้ยมีน
เฮ้ย
เฮ้ย
ทิงมีน
ได้แล้ว
มีนทิงครับมีนทิงมีน
ได้แล้วมีนได้แล้วได้แล้ว
มีนทิงมีนทิง
ไม่แต่
เออ
มีน
พี่ทิง
เอาเหรอโอ้ยทิ้ง
ทิง
แต่พี่ทิงเขาบอกว่าไม่ใช่แต่พี่ทิงเขาไม่ยอมนะ
มีนให้หน่อยนิดนึง
ผมก็ไม่ยอมเหมือนกันครับผมไม่ยอมผมไม่ยอม
เออ เออ คำตอบแรกชัดเจนเสมอ
เวลาเออ
คิดอะไรเพลินไปหน่อยครับ
เออเหรอ
เออ
พี่ทิงเป็นยังไงบ้าง
แล้วตอน
ครับผม
พี่กระทิงเป็นยังไงบ้าง
เออ
ก็ก็ดี
สภาพอารมณ์สภาพจิตใจ
ก็ปกติก็ปกติปกติปกติ
ปกติดี
วันนี้เขาก็ไปแข่งได้โดยที่แบบ
ปกติเลย ได้ก็ปกติเลย
เราได้ติดตามข่าวนะคะ
ก็ก็มีบ้างครับผมมีบ้าง
อืม เราพอรู้เรื่องนี้ไหมคะว่า
โอ้ผมก็มันเป็นเรื่องส่วนตัวของเขาครับ
เออ
แล้วอย่างอย่างพี่ชายเราเขาแบบมีแบบปรึกษาหรืออะไรไหมอ่ะ
ไม่ไม่มีปรึกษาผมก็แบบว่ารู้เรื่องกันก็โอเคครับ
ส่วนใหญ่
ก็เข้าใจกันง่ายๆครับผู้ชายผู้ชาย
อืม
เพราะส่วนใหญ่คุณไปเจอกันที่สนามบาส
ก็เจอเจอกันบ่อย
เออส่วนใหญ่เราคุยกันกับพี่เรื่องอะไรเรื่องเล่นบาสเล่นเกม
คุยเรื่องเรื่องบาสเรื่อง
อืม
หนังเรื่องฟอร์มการเล่นเรื่องแบบสถานที่เล่นบาสออกกำลังกายส่วนมากครับผม
พอเจอเรื่องนี้แล้วเราให้กำลังใจด้วยวิธีไหน
ที่กำลังใจก็ เอาจริงผมไม่เคยให้กำลังใจกันแล้วกันเลย
แปลกๆนะคะ
จริงๆไม่คือเวลา
ทำไม
แมนแมนใช่ไหม
เวลาจะพูดแล้วมันขนาดอวยพรวันเกิดเนี่ยยังไม่แค่ happy birthday แค่เนี้ย
เหรอ
จริงเหรอ
ใช่เพราะมันเหมือนเวลาถ้าเราจะพูดความใจมัน ด้วยความที่สนิทกันมั้งครับเวลาเราพูดอะไรอย่างเงี้ยมันเขินๆอะไรเงี้ย
เออ อ๋อเหรอ
ใช่ใช่มันเขิน
แค่แบบมองตาแล้วรู้ใจ
เออรู้ใจ
เออ
เออ
ใช่
อืมอันนี้แปลกๆมองตาแล้วรู้ใจเลย
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยว
เออ
เนี่ยไปแล้วนะไปอีกแล้ว
เป็น sense การเล่นบาส
เออ
แบบแมนแมนไม่ค่อยแบบอะไรอย่างนี้
ใช่
เออแล้วแล้วถ้าสมมติเราอยาก support ไงเรา support ยังไง
เออ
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 ก็
เข้าไปกอดไหม
ถ้าเราไม่พูดอย่างเงี้ย
ก็แท็กมือแล้วก็กอด
อ่า
อ่า ที่เราทำมาด้วยกันบ่อย
เริ่มงง เริ่มงง
ครับผม
เออ
แปลว่าโดยส่วนใหญ่ก็คือแบบ ไม่ได้มีคำแบบหวานหวานหรือแบบอะไรเงี้ย
ไม่มีไม่มีไม่โอ้โหไม่มีเลยมีแค่แบบยังไงอ่ะก็แบบ ปั่นๆกันมากกว่าครับส่วนมากไม่มีไม่มีอะไรเลยไม่มีคำหวานไม่มีความในใจไม่มีอะไรเลยครับ
ไปรอ
มีรู้จักพิธีมานานยังไง
สิบปี
สี่
จริงเหรอสิบปีเลยเหรอ
ใช่สิบกว่าสิบกว่า เขาแบบอยู่อ่ามัธยมก็อยู่ด้วยกัน
อ๋อ
มหาลัยสโมสรอะไร
ก็อยู่ด้วยกัน
ช่องด้วยอะไรอย่างเงี้ย
เนี่ยเหรอ
ที่ที่สัมผัสเขามาเขาเป็นยังไง
เขาก็เป็นแบบว่า แต่ว่าคือถ้าเขาให้คำปรึกษา
เออ
ให้คำปรึกษาเขาให้คำปรึกษาดีครับผมให้คำปรึกษาดีก็ถือว่าเป็นพี่คนหนึ่งที่แบบว่าเออเราเคารพเขา
อ่า อ่า
อืมอย่างชีวิตที่ผ่านมาสิบปีเรากับเขาใครให้คำปรึกษากันและกันบ่อย
ก็น่าจะทั้งคู่ครับ
เออ
ส่วนส่วนใหญ่เวลาคุยปรึกษากันปรึกษาเรื่องอะไร
ก็น่าจะเป็นเรื่องคือจริงๆผมอะตอนที่เข้าวงการใหม่ผมจะปรึกษาเรื่องงาน
เออ
เพราะแบบผมก็ไม่เป็นอะไรผมยังใหม่อยู่ครับแล้วก็การ การเล่นการแสดงแล้วก็คุยกันถึงเรื่องตัวละครเลยเวลาเขามีไอเดียใหม่เขามาแบบเออเนี่ยวันก่อนเล่นเป็นตัวนี้มาแล้วเขาแบบต้องคิดต้องนู่นก็มาแชร์กัน
อ่า
เออมาแชร์กันเรื่องงาน
ใช่เรื่องงาน
เวลา
ก็ ไม่นะเขาเป็นคนที่แบบว่าไม่ไม่แสดงความรู้สึกเลย
อ๋อเหรอ
เขายืมตังค์เขา
อะไรนะ
จริงจังเลยเหรอ
อะไรนะ
ไม่เขาเขาไม่ได้ยืมตังค์เขาแบบคือแบบพาไปละลายซับด้วยกัน
นี่เหรอ
อ๋อดูใช้เงินด้วยกัน
เออจริงเหรอส่วนใหญ่เขา ส่วนใหญ่ซื้ออะไรกันอ่ะ
รองเท้า
รองเท้า
รองเท้าบาส
หมดไปกี่ล้านกี่แสนแล้วครับครับ
รองเท้าบาส อ๋อไม่ถึงครับแต่พี่ทิงน่าจะถึงพี่ทิงซื้อบ่อยกว่า
อ๋อ โอเค
อ๋อเหรอ
จริงเหรอใส่ใส่
ใช่มินมินซื้อตามกระแส
ใส่ไซส์เดียวกันไหมรองเท้า
พี่ทิงน่าจะสิบสามสิบสี่ผมสิบเอ็ดสิบสองครับ
อุ้ยเธอใส่รองเท้ากัน
โอ้ เออใส่รองเท้าบอกโพแล้ว
เออใส่นี่บอกใส่รองเท้าบอกโพ
โปร position แล้วใครเท้าใหญ่กว่าเป็นโพพี่
เอาเหรอฮะ
งงอยู่นะเออ
เอาจริงเหรอ
ไปใหม่
สงสารมีแล้วว่าตอนนี้วิ่งกุ้งหรือเปล่า เออ
โอเคโอเคอ่ะสุดท้ายนี่ค่ะฝากเลยค่ะ
โอเค ครับผมก็ฝาก
เอาเรื่องเรา
หนังเรื่อง The Tutor พี่วันมาสอนด้วยนะครับผมก็ ทุกโรงภาพยนตร์นะครับ สิบห้า พฤษภาคมนี้ครับ ขอบคุณครับ
โอเคครับขอบคุณค่ะ
อ่า
เก่งมากเก่งมาก
อ่า